มาดู intro ครับเป็นอยู่ใน key A สายสองช่องที่สิบสองครับดันสามครั้ง หนึ่งครั้งคลายลงมา สิบ สอง สิบ แล้วก็มาช่องที่สิบสองครั้งดัน อ่า ลงมาขยับมาสายหนึ่งช่องที่สิบสอง คลายลงมา สายสองสิบสอง อืม ดันสายหนึ่งที่สิบสอง ปกติ สองที่สิบสอง สายหนึ่งที่สิบสอง ได้มาดันสายสองที่สิบสองครั้ง คลายลงมาสิบ สิบสองคุณออฟมาช่องที่สิบ สายสามช่องที่สิบเอ็ด อ่าแล้วจับคู่ห้าคอร์ด D E อ่าอย่างนั้นมาช่องที่สิบสองของสายหนึ่งสองสี่สองครั้ง สิบ สิบสอง สายสองที่สิบ สายสามช่องที่เก้า อ่าจากนั้นมาสายหนึ่งที่สิบสองสไลด์มาเลยครับ สิบ เก้าสายสองที่สิบสไลด์มาสิบสอง ประมาณนี้ อ่ามาดูโซโล่ชุดต่อมาครับสายสองช่องที่สิบสี่ดังเสียง สามครั้ง ดีหนึ่งครั้ง สิบสอง สิบสี่คุณออฟมาช่องที่สิบสอง ที่มาสายสามช่องที่สิบสี่ ชุดต่อมา สายสองช่องที่สิบสี่ดังเครื่องเสียงเหมือนเดิม สองครั้ง พอครั้งสามดิดคลายลงมา คุณออฟมาสิบสอง สายสามช่องที่สิบสี่สิบสาม อ่าลงมาสายสองที่สิบห้าดันหนึ่งเสียง